พี่ตอง
พ่อเฮียอะไรอ่ะเอาอีกที
เฮียอะไรวะน่ะ
น้องหมีภูน้องหมีภู
เอาไงต่อ คุณจะจบกันไหม ผมบอกแล้วพวกผมมันมีน้อยแต่ผมมาร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวดีเดี๋ยวดีท่านนี้เร็ว
อันนี้อันนี้สติกเกอร์ท้ายกระบะมาทำเนี่ย
แต่ฝั่งหนูยังเหลือคนนึงนะคะ
มีมี
ว่าไง
ฝากฝากสารฝากสารไว้แล้วเราก็สลายตัวเถอะ
เออ
แต่แต่จะเกิดโรงพยาบาลแล้วครับ
เอาเอาเอางี้มา
ปากกามมันครึ่งฉันหรอกไอ้น้อง
กูหารถแป๊บ
จะก่อนนะโว้ย จำมาไว้เก็บความแค้นไปเป็นไฟ
เฮ้ยลงทำไมลงทำไมอีหนู เฮ้ยมาชุบมาชุบมาชุบเอาดิเอาดิเอาดิ